อันนี้เราอยู่ที่เอ็มโพเรียนะคะเราข้ามมาจากตรงไหนเดี๋ยวเราอยู่ชั้นล่าง
มาทำอะไรคะ ฮะ มาทำอะไรที่เอ็มควอเทียร์
มากิน
ฮะ
มาซื้อเค้กค่ะ แล้วก็ มาดูรองเท้าด้วย
อ๋อ รองเท้าอะไร
รองเท้า
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รองเท้าแอดิดาส
โอเค อ่ะ
เดี๋ยวเราจะถ่าย เราจะก่อน อ่ะ ถือ อันนี้เราจะไป เฮ้ย
เอามือบัง เอามือบัง เอาถ่าย
อันนี้เลยนะคะ นี่ นี่เลย เอาเมื่อไหร่ไม่เห็นหน้า
หืม
ไม่เห็นหน้าเลย เขาอยากโชว์หน้าน้องค่ะ นี่นะ